สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เอจะมาเพื่อนๆพี่ๆปลูกต้นผักชีแล้วเก็บต้นผักชีกันนะคะแล้วมาดูวิธีปลูกต้นผักชีแล้วก็เก็บต้นต้นผักชีกันค่ะอย่างอื่นเราก็เก็บก่อนนะคะเพราะว่าอันนี้ตอนแรกที่เพื่อนๆเห็นนะตอนหนึ่งตอนสองตอนสามเขากำลังสวยเลยใช่ไหมคะเอ๊ะปล่อยให้เขาโตพอปล่อยให้เขาโตปุ๊บเอ๊ะก็วันนี้เอ๊ะก็จะถอนถ้าเพื่อนๆอยากทำอาหารนะคะเพื่อนๆก็ถอนมาเพื่อนๆก็เอาขวดโหลหรือแก้วขวดแก้วอะไรก็ได้นะคะล้างรากเขาเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้แล้วก็เก็บเขาเก็บเราเก็บเขาอย่างนี้ได้ประมาณเป็นสองสามอาทิตย์เลยนะคะแต่เราต้องเปลี่ยนน้ำเขาบ่อยๆวันหนึ่งวันหนึ่งสองวันเราเปลี่ยนน้ำเขาครั้งหนึ่งเขาก็ยังเย็นสดชื่นแบบอย่างนี้อยู่นะคะนี่วิธีเก็บผักชีวิธีแรกนะคะอ่ะเราก็หยิบทำกับข้าวได้นะคะวิธีเนี้ยนะแล้ววิธีที่สองเราก็ผักชีเนี่ยเราถอนเข้ามานะคะพอเราถอนเข้ามาเสร็จเราห้ามลวกน้ำลวกลวกน้ำแล้วเอาไปเก็บเด็ดขาดนะคะเพราะวิธีนั้นจะทำให้ผักชีเขาไม่หอมความหอมเขาจะหายไปนะคะก็คือมีวิมีสองวิธีคือหนึ่งเราเอาเขาไปตากแดดความหอมเขายังคงที่สองคือเราเอาเขาไปเอ่อหั่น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 เสร็จแล้วเราใส่ช่องฟิตไปเลยค่ะพอถึงเวลาหยิบมาใส่อ่าเราก็หยิบมาใส่เอานะคะเราก็หั่นเขาเป็นอันเป็นถุงๆไปค่ะถึงเวลาเราทำกับข้าวครั้งหนึ่งเราก็หยิบมาใส่เอาหรือเราจะตากแดดก็ได้นะคะเราจะตากแห้งเราจะตากแดดก็หอมนะคะผักชีนี่ห้ามลวกเด็ดขาดนะคะถ้าลวกเก็บปุ๊บเขาจะไม่หอมเลยนะคะความหอมเขาจะหายไปไม่เหมือนคะน้านะคะความสดเขาคงอยู่แต่ความหอมเขาหายไปเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองไปทำดูกันนะคะเดี๋ยวเอจะเก็บเขาไปล้างและตัวนี้เอก็จะหั่นหั่นหั่นใส่ตู้เย็นเอจะไม่ตากเพราะว่าแดดไม่มีนะคะก็อันดูวิธีเก็บกันแล้วนะคะเรามาดูวิธีปลูกผักชีกันเลยค่ะเนาะก็วิธีปลูกผักชีมาดูกันเลยปลูกผักชีในต่างแดนปลูกยังไงเรามีกระถางใช่ไหมคะเนี่ยเอ๋มีกระถางมันกดไม่ค่อยไปอะค่ะอันเนี้ยเอ๋มีกระถางเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเอ๋มีกระถางเอ๋ก็จะมีตัวรองตัวนี้นะคะอันนี้เอ๋ก็ใส่ผักที่เอ๋ปลูกน่ะไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะยังไม่เคยใส่ปุ๋ยนะคะเขาก็ขึ้นตามธรรมชาติเอ๋ก็ไปซื้อใหม่ไปซื้อผักชีอันนี้อันนี้ก็ประมาณหนึ่งยูโรนะคะบางที่เขาขายสามยูโรแต่ปริมาณต่างกันเอาพวกนี้ดอกไม้ค่ะเอ๋ซื้อดอกไม้มาปลูกให้แฟน แล้วก็ เอก็ จะฉีกลงไปนะคะ เอก็ได้รดน้ำบนเอ่อ อันนี้เรียบร้อยนะคะ ก็โปรยโปรยลงไปเลยค่ะ โปรยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ โปรย เนี่ยกำลังพอดีนะคะ เนี่ย โปรยลงไปเพื่อนๆเห็นไหมคะ พอดีเอ๋ตั้งกล้องหลังเอ๋ไม่ได้ตั้งกล้องหน้าเอ๋ก็เลยไปมองไม่เห็นว่าเพื่อนๆเห็นกันไหมอันไหน เนี่ย นี่เสร็จแล้วก็ เอาดินค่ะเอาดินลงไปกลบเขานิดเดียวนะคะไม่ต้องกลบเยอะ เนี่ยค่ะแล้วกลบแค่นี้ค่ะแล้วเราก็รดน้ำ อ่าเราก็รดน้ำแค่นี้ละค่ะวิธีปลูกผักชีในต่างแดน แล้วที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆโอ้ ต้องมีน้ำ ต้องมีน้ำ มีน้ำตรงนี้ เพื่อนๆต้องมีน้ำตรงนี้นะคะ รองเขาให้เขาชุ่มชื่นตลอดนะคะนี่สำคัญเลยนะคะน้ำรองตรงนี้ค่ะเนี่ยน้ำรองก้นก้นกระถางอะค่ะให้รองเขาไว้ให้เขาชุ่มชื่นตลอดแล้วเขาก็จะดูดแล้วผักของเราก็จะงามนะคะอันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ผักหน้าบ้านกันนะคะเดี๋ยวเอจะชวนดูผักเดี๋ยวเอจะชวนเพื่อนๆไป ตัดดอกไม้กันอืม ไปตัดดอกไม้กันไปชมพาไปชมดอกไม้กันนะคะ เดี๋ยวเอถอดถุงมือออกก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเอมาชวนเพื่อนๆนี่ก็คืออ่าผักชีลาวค่ะเขาขึ้นแล้วค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะผักชีลาวเขาขึ้นแล้วเอปลูกได้ สามสี่ วันช่วงนี้เอไม่ค่อยมีเวลานะคะไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลย อันนี้เอก็จะปลูก ปลูกเอ่อเรียกอะไรอะผักขึ้นช่าย หรือผักกาดหอม ใช่ ผักกาดผักขึ้นช่ายค่ะเอปลูกผักขึ้นช่ายตัวเนี้ย ตัวเนี้ย นี่เพื่อนๆมาดูเอ ลองทำวิธีนี้ดูนะคะเพื่อนๆไม่มีกระถางกระถางเขาแพงอะค่ะกระถางประมาณเนี้ยกระถางประมาณเนี้ย สามสามยูโรสองยูโรกว่าเอก็เลยไม่ซื้อ ก็ก็ กระถางใหญ่เช่นนี้ก็สามยูโรกว่าๆเหมือนกันเอก็เลยซื้อกระถางใหญ่มาส่วนกระถางเล็กเอดัดแปลงดัดแปลงแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆเอาถุงดินมาแล้วเพื่อนๆเจาะตูดถุงเจาะเจาะเจาะตูดถุงแล้วก็คว่ำแล้วก็มาตัดตัดตัดอย่างนี้ค่ะตัดตัดอย่างนี้แล้วก็เพื่อนๆเอาอันนี้ ใส่ขึ้นมาใส่ขึ้นมาเพื่อดินเขาจะได้เยอะขึ้นเพื่อรากเขาจะได้ลงเข้าไปในถุงแล้วก็รากเขาจะมีอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วเขาก็ลงไปในถุงอีกเอลองทดลองปีแรกดูเดี๋ยวมาดูผลกันนะคะ อันนี้ก็คือเอ่อแตงกวาค่ะ ที่เห็นนั่นคือ เอาถั่วฝักยาว เดี๋ยวเรามารอรุ้นกันนะคะ เอยังจับแยกไม่หมดนะคะ เนี่ยมีพริกบางส่วนที่เอยังจับแยกไม่หมดเลย เนี่ยค่ะ ก็ส่วนนี้ก็จะเป็น มะเขือเล็กๆอะค่ะ มะเขือลูกเล็กๆเอยังจับแยกไม่หมดนะคะ เอจะต้องจับแยก เนี่ยค่ะเขาขึ้นแล้วค่ะ โหระพา เอมาปลูกพร้อมกันกับตัวนั้นน่ะ ขึ้นแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ย อัน ต้นหอมค่ะ เอเอามาเพาะ เอเอาเม็ดมาเพาะค่ะ ขึ้นเลย สวยไหมคะ เดี๋ยวถึงตอนเก็บเดี๋ยวเอจะพามาดูกันเก็บกันนะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้มั่ง ดูฝั่งนี้กันนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ก็รอลุ้นกันนะคะ บาง บางอันมีสามอัน มีสามสี่อันเอก็คือจับมาแยกเขา จับมาแยกเขาไว้ก่อน เดี๋ยวเขาโตปุ๊บเอจะแยกกระถางค่ะ ตอนนี้ก็รอแฟน พาไปซื้อถุงปุ๋ย อันนี้เป็นพริกค่ะ เอรอจับแยกกระถางอยู่ นะ เดี๋ยวเราไปดูกันอัน หน้าบ้านกันนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้กันด้วยค่ะ ค่ะ นี่เอก็ได้มาถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ นี่หน้าบ้านตรงนี้เอปลูกถั่วแขกของฮอลแลนด์เขาไม่รู้เขา จะมีลูกให้หรือเปล่าเรารอลุ้นกันนะคะ ตรงนี้ก็เพาะเหมือนเดิมค่ะ นั่นตรงนั้นเอตัดแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้เอตัดเอไม่ได้ถ่ายวิดีโอเอาไว้นะคะ เสียดายมากเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเอจะเอาดินเขามาปลูกพวกพริกพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาลงในกระถาง ส่วนนี้ก็จะเป็นใบผักชีลาว นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดอกไม้กันค่ะ วันนี้เอจะมาตัดดอกไม้ใส่กระถางกันนะคะ ดอกไม้เขาเริ่มงามแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เขาออกแล้ว นี่เรามาดูฝั่งนี้กันเลย นี่อันนี้ก็ นี่นี่เขาก็ออกดอกแล้วนะคะ สวยไหมคะ นี่ อันนี้ก็ออกดอกแล้ว เดี๋ยวเรามาตัดใส่กระถางกันนะคะ เนี่ย สีฟ้า สวยไหมเอ่ย เนี่ยมีสีฟ้าสีชมพูปนกันค่ะ ตอนนี้เขาก็จะออกเป็นสีชมพู ไม่ใช่ว่าเขาจะออกสีฟ้าอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆลองดูตัวนี้สิคะ ลองดูอันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ นี่ แล้วก็จะมีด้านนี้ค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ สวยไหมเอ่ย สวยไหมคะ นี่ เดี๋ยวเรามาตัดกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเนี่ยบริเวณเนี่ยก็จะเป็นบริเวณ หน้าบ้านเด็กเขาก็จะเล่นฟุตบอล พอดีบ้านเอ๋อ่ะมันจะไม่มีอะไรกั้น บ้านอื่นเขามีต้นไม้กั้น เขามีอะไรกั้น เขามีที่นั่งกั้น บ้านเอ๋ตรงๆเลยค่ะ ก็จะมาตัดกันเพื่อเวลาเด็กเล่นฟุตบอลเขาจะได้ไม่โดนกันนะคะ นี่ตัดเลย จะได้ไม่ต้องไปซื้อนะคะ นี่วิธีตัด เอาใส่กระถาง เอาใส่ เอาใส่น้ำเนี่ยไว้อะค่ะ เดี๋ยวเอ๋จะชวนมาตัด อ่ะ ตัดยิ่งตัดเขายิ่งขึ้นนะคะต้นไม้อันเนี้ยที่ฮอลแลนด์อ่ะ ที่ฮอลแลนด์อ่ะ คือ ปลูกง่ายมากเลยค่ะยิ่งตัดยิ่งขึ้น นะคะนี่เดี๋ยวจะมาตัดกระถางนี่ นี่ไงคะ นี่สวยไหมคะ นี่ สวยไหมเอ่ยเดี๋ยวเราไปตัดกันเยอะๆเลย ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไอ้นี่นะคะช่วงหน้านี้ดอกไม้อันนี้เขาขึ้น ก็ตัด ตัดเอาความยาวไว้ก่อนนะคะตัดเอาความยาว ไว้ เยอะๆเราจะได้ไปตกแต่งได้ทีหลัง แต่บางอันก็ความยาวเขา บางคนเขาก็บอกว่าโอ้ยตัดทำไมสวยเก็บไว้ ไม่ได้ค่ะถ้าเก็บไว้ปุ๊บเด็กเล่นฟุตบอล เก็บไว้ปุ๊บเด็กเล่นฟุตบอลเลยค่ะ ดอกไม้เราก็ ถ้าอยู่บ้านเราเราเอาไปบูชาพระได้ค่ะ ทีนี้เราก็ไปไว้เวลาแขกมาหรือใครมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไว้ได้ นี่ก็ตัด ข้างล่างนี่เขาแบบว่า พุ่มเขาโห นะคะ ก็เดี๋ยวเอจะตัดไปก่อนเดี๋ยวอันไหน อันไหนด้ามสั้นเอก็จะใส่เอก็จะหา อ่าแจกันด้ามสั้นมาใส่ นะคะอันไหนด้ามยาวเอก็จะใส่ด้ามยาวมาใส่นะคะ ไม่มีสีขาวด้วยค่ะเนี่ยต้นเดียวมีหลายสีเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยดูตรงนี้ เห็นไหมเขาเป็นหลบอยู่เนี่ยค่ะเขาเป็นสีขาวให้เรา มีสีฟ้าสีชมพู สีอมชมพู สีชมพูอยู่ในต้นเดียวกันสามสีห้าสีอยู่ในต้นเดียวกันเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปตัดกันเลย ตัดกัน ยิ่งตัดเขายิ่งออกนะคะเพื่อนๆตัดนะคะ ตัดกันเลย ตัดกันเลย สีสันสวยมากๆเลย เนี่ยเห็นไหมคะ เอกจะมาบอกเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ย เด็กพอเด็กเขาเล่นเนี่ยออกกำลังออกสวยเลยค่ะ พอเด็กเขาเล่นฟุตบอลปุ๊บ เนี่ยค่ะ ผลงานของเขาก็คือหัก ก็เลยเราจำเป็นจะต้องมาตัดกัน เดี๋ยวตัดอันนี้ดูบ้างเนาะ อันนี้ดูบ้าง เอ๋บอกแล้วนะคะว่าถ้า อันเล็ก ถ้าใบเขาเล็ก เราจะตัดแยกใส่กระถาง ใส่แจกันเล็ก ถ้า ถ้าเขาสูงๆเราก็จะแยกใส่แจกันสูงๆเพราะเอ๋มีแจกันหลายๆใบ นะคะเพื่อนๆดูสิคะ โอ้ยกล้องเอจะไป กล้องเอจะไป ลมแรง ไม่มีที่ใส่แล้วค่ะ เนี่ย เพื่อนๆดูสิคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ย ถ้าอยู่บ้านเราน่ะ ใส่ ใส่ ไหว้พระได้ทุกวันเลยค่ะ นะคะ นี่จะมาบอกวิธี เอจะมาบอก วิธีเอ่อ ปลูก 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 เอ่อ ไม้ชนิดนี้นะคะ ปลูกดอกไม้ชนิดนี้นะคะ ก็อย่างอื่นเลย เนี่ยค่ะ มาดูต้นนี้นะคะ ไม่ ยังไม่มีต้นที่เขา แก่ๆ ก็คือ เอาอันไหนดี ไปดูตัวอย่างอันไหนดี ที่เขาแก่ๆแล้ว เดี๋ยวเอ๋ เดี๋ยวเอ๋ เดี๋ยวเอ๋บอก บอกดีกว่าเนาะ เอ๋เอา เอาแบบ ตัวนี้เพื่อนๆ ถ้าเขาเวลาเขาหน้าหนาวมา เขาจะเป็นเหมือนใบไม้แห้งอย่างนี้นะคะ เหมือนใบไม้แห้งอย่างนี้ พอเป็นใบไม้แห้งอย่างนี้ปุ๊บ เราตัด เราตัดปุ๊บ เพื่อนๆเห็นกระถางตรงนี้ไหมคะ พอเราตัดปุ๊บ นี่ เสียบ เสียบ เสียบเขาไว้อย่างเงี้ย ขึ้นเลยค่ะ เพื่อนๆ เขาขึ้นเลยนะคะ ก็ถ้าปลูกหน้าฝนเขาจะขึ้นเร็ว ถ้าไม่ปลูกหน้าฝนเขาจะขึ้นประมาณ เจ็ดแปด เดือนเขาก็จะขึ้น ถ้าเราเสียบเข้าตอนหน้าหนาว ก็ เจ็ดแปด เดือนหน้าฝน พอถึงหน้าฝนมือปุ๊บเขาจะขึ้น ถ้าเพื่อนๆปลูกหน้าฝนปุ๊บ ภายในเดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะขึ้นตามกิ่งตามอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเอจะบอก เอขอตัดอีกอันหนึ่งเนาะ ตรงไหนดี เยอะ เดี๋ยวไอ้เอาจะเอานี้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเอจะเอานี้ให้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าวิธีปลูกปลูกยังไง ก็เนี่ยค่ะ วิธีปลูกเพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ย เพื่อนๆตัดยาวๆเลยนะคะ ไม่ต้องแบบว่า สั้น คือของเออะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆตัดเขาอย่างเงี้ยโดยส่วนใหญ่แล้วอะเพื่อนๆเห็นก้านตรงนี้ไหมคะ เนี่ยก้านตรงนี้ เขาถ้าเป็นหน้าหนาวปุ๊บเขาจะเหมือนเขาจะเหมือนตายนะ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ตายนะคะ ก็เป็นธรรมชาติของเขา เราเอาเขาอะ ไปปลูกก็คือ ไม่ได้ทำอะไรมากเลยค่ะ เนี่ยดอกไม้ชนิดนี้นะคะ แค่เสียบไว้อย่างเงี้ยค่ะ เสียบไว้ปุ๊บถ้าปลูกหน้าฝน เขาขึ้นเลยนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าปลูกหน้าหนาวก็ต้องรอถึงหน้าฝนเขาจะขึ้น แต่เราอย่าไปถอนเขาทิ้งนะคะ เดี๋ยวเขาขึ้นของเขาเอง เขาขึ้นง่ายค่ะ เนี่ยดอกไม้ ดอกไม้ตัวนี้ปลูกขึ้นง่ายมากเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เอกก็ได้บอกเคล็ดลับเพื่อนๆ หลายอย่างไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ กดติดตาม แล้วก็ Subscribe ครัวฮอลแลนด์แดนหรรษา ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ